ข้างหน้าเนี่ยมันจะแคบถ้ามันทำถนนได้จนถึงตรงนี้
หมายถึงตรงไหนคะแยกให้สาธารณะนี่เหรอคะ
นี่ เนี่ยจะถึงเสาไฟที่เห็นไหม
อืม
ดูถึงหน้าปากซอย แต่มันมาติดตรงนี้
อ่าแปลว่าถ้าสมมุติว่าเราจะทำคูถูกไหมถ้าเราจะทำคูเราจะได้แค่พื้นที่ตรงนี้ไปถึงตรงนู้น
ใช่ ถ้าชาวครูเนี่ย ไปนู่นปากซอยเลยที่เหลือก็ทำเป็นคอนกรีตก็แล้วแต่
อ่าเราจะเจอปัญหาขยะติดค้างเราจะทำยังไงตรงนั้น
ทำเป็นบล็อกแค่นี้
อ่าเป็นบล็อกเหมือนคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ให้มัน
เพียงแต่เราปรับระดับให้เท่ากัน
เออ
เมื่อกี้คุยกับ
อืม
ที่ปรึกษาแล้วว่าเราต้องไล่ระดับน้ำจากโน้นนะมามาฝั่งนี้
นี่มานี่แล้วก็ลงนี่ก็ได้
แปลว่าเราทำกลางเหรอเราทำตรงกลางเหรอ
ใช่ใช่ครับตรงกลางดีกว่า
หรือไม่ก็เอาเอามา
เดี๋ยวถ้าให้กองช่างมาเปิดตั้งไว้ไหม
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
อ่ากองช่างมาเปิดตั้งไว้แล้วก็เดี๋ยวผอท่านมาจัดการวางคนวันนี้นะ
ครับครับ ครับ ครับครับ
เพราะว่าถนนเนี่ยมันจะไปออกนู่น
นั่นเป็นส่วนบุคคลหรือสาธารณะ
เขาให้แล้วเขาให้
สาธารณะ
อ๋อให้แล้ว
แล้วเขาให้แล้วเนี่ยค่ะให้สัตว์
เพราะเวลาน้ำท่วมหนังนะมันจะมันจะไปลงไหนรู้ไหม
อ่า
ลงนี่ ตอนนี้แหล่งรับน้ำแล้วมันก็จะไปออกนู่น เนี่ยบ้านนี้ปีที่แล้วเข้าบ้าน
อืม
บ้านผมอยู่ตรงนี้ผม
อืม
ผมทำ slope ขึ้นไป
น้องรถแดงฝากประกาศไปเลยว่าเราขอขุดลอกตรงนี้ให้เรื่องผังเรื่องอะไรขึ้นนี่ตรงนี้ถ้าเราดึงจากตรงนี้ได้เราติดตรงนี้เหรอ
ใช่มันส่วนใหญ่มันเป็นเป็น
ถ้าถ้ามันเป็นไปได้ไหมพอเราดึงนี้เราเอานี้แล้วเราดูเราดันน้ำ มันก็ไปติดตรงนี้
ตรงนั้นอีกเพราะนี่ยาวแล้วก็บ้านที่มอเตอร์ไซค์นั้นยาว
อันนี้จะขออธิบายคร่าวๆนะคะว่าในส่วนของการลอกคูเราสามารถลอกได้สำหรับพื้นที่ที่มันเป็นฝาอย่างเงี้ยแต่ในส่วนของตรงนี้ ด้วยพื้นที่ที่ พี่น้องเราทำมาอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเราต้องรื้อพอเรารื้อแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นปัญหาด้านด้านด้านความรู้สึกเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่า ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยจะง่าย
จริงๆแล้ว ถ้าถ้าเหมือนที่ผมคิดอะผมอยากให้น้ำเนี่ยมันต้องไปไปฝั่งโน้นนั่นหรอก
อืม
ไอ้โน้นแต่ว่าไอ้เรามันมันไม่ตรงมันจะมันเจ้าเก้เก้งกังอยู่ในการเอาปูมามามาซอยกันอะ ทีนี้สุดท้ายมันก็น้ำจากโน้นก็มานี่ไปนี่แล้วก็มันก็ไปออกโน้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันก็จะวนเข้ากาลุวันพัดแล้วก็มันก็ไปจมอยู่ในตลาด
ผู้ตายดินเลอร์ บุบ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 ไปถึงหน้าบ้าน
ไม่หน้ามันหน้ามันไปไหนไม่ได้ถึงมันดันมันมันมัน
อันนี้ไม่ได้ คือว่าคือว่าลองไปเปิดบ่อหน้าบ้านน้ำอยู่ปะเนี่ยแน่ง